บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี หายามตุ้มกบนะครับตอนเช้านะครับผม นี่เป็นพื้นที่ที่ใส่กบเมื่อขึ้นนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับหน้าบ่าวไทโส้นะครับ แต่นี้ไปลุ้นครับว่าจะมีกบหรือเปล่ากบจะเข้าต้มเราหรือเปล่า เอฟ ซี นะ ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า สิพอได้ได้กับข้าวอยู่บ่นะครับผมเช้านี้นะครับผม เอฟ ซี นี่บรรยากาศเช้า เอฟ ซี นะอีกฝั่งหนึ่งของ อ่า นาบ่าวไทโส้นะครับผมเป็นนาของ นาของพ่อ นาของคุณพ่อเหมือนกันนะครับผม เอฟ ซี นาของพี่ชาย นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีห้วยจะมีห้วยเหมือนกัน ห้วยฝั่งนี้จะมาจากอ่าง ห้วยหินกองนะครับผม ส่วน ห้วยฝั่งนาผมเป็นห้วยที่มาจากอ่างกุดน้ำใสนะครับผม เอฟ ซี มีอ่างอยู่สองลูกนะครับผมสบาย ไป ไปดูกบกันนะครับผม ที่มาอยู่บ่ครับพี่น้อง อ่ะ เอฟ ซี มาดูตัวแรก นะครับผม โอ้ อะไร เอฟ ซี เต็มเลยนะครับผม โอ้ โอ้ เอฟ ซี ดู โอ้ เอฟ ซี ไม่ต่ำกว่าห้าสิบตัว โอ้ดู โอ้ โอ้ปูนะ เอฟ ซี นะ ตกใจสุดนะครับผมยาม ตุ่มกบวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้กบครับแต่ว่า ได้สีนี้แทน เอฟ ซี ดูนะ อยู่เยเลยอยู่เยเลย อ่าห้าสิบตัวได้ครับผม เอฟ ซี โอ้ครับผม ไม่เยอะขนาดนี้นะครับผม เอฟ ซี ไปไปไป ตายแล้วหากินเช้านี้ เอฟ ซี เชือกหัวขาดอีก ปูนาไป ปูอะไรปูปูดำหมดเนี่ย เยอะมาก เอฟ ซี ดู นะครับ อืม โอ้เช้านี้นะครับผมรู้สึกว่าแปลก ปลายังอยู่กบไม่มี เอฟ ซี นะดู ปลายังอยู่นี่ แต่ปลามันจะอายุอายุสั้นหน่อยตายเร็วนะครับ เฮ้ย เพราะว่าไม่ได้เสอะเช้านี้ <laughs> ไม่หมานครับ ไม่หมานเลยนะครับ ทีนี้เป็นหมานเลย ที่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  เหลือสองตัวสุดท้าย เอฟ ซี สองตัวสุดท้ายที่มาที่ไหน แต่ในผมเดานะ ไม่มีกบแน่นอนหมด <laughs> เอา มีปลาปะ มีปลาช่อนมันจะโดดข้ามเข้ามา หมดสิทธิ์ทางนี้ เอฟ ซี ไม่กบสักตัวได้ ปูแทนนะผม ปูเพียบเลย นี่โอ้ปลาตายหมดแล้ว โอ้ ดู โอ้ ปลาตายหมดเลย เป็นวันแรก เอฟ ซี ที่ใส่แล้วไม่ได้กบนะครับผม เออเป็นวันที่สองเออวันที่สองนะครับผม โอ้ตายแล้ว นี่ปลาเรือป่ะ เออปลาเรือตรงนี้ แต่กบไม่ไม่ไม่เข้านะครับผม อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้สักตัวเช้านี้นะครับผม ไม่ได้ไม่ได้กบได้สิ่งนี้แทนได้ปู เช้านี้จบ เอฟ ซี แล้ว ไม่มีอะไรในกอไผ่ครับผมมีแต่ โชว์ส่วน มีแต่ปู เอฟ ซี ปู ปูเพียบเลย ปู โอ้ เข้าได้ไงเนี่ยเข้าได้ไงเนี่ย โอ้โห โชว์ เอฟ ซี ก่อนปูเป็นยังไงนะครับผม ปูมันเป็นปู อ่าลักษณะแบบนี้สินะ ปูนี่ โชว์ตัว นี่ปูเป็นปู มันก็ไม่รู้มาโอ้ยสู้อีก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  สู้เราอีกแล้วนี่ นี่ เอฟ ซี กินได้ป่ะได้ครับได้แต่ว่ามัน มันเล็กตัวเล็ก เอฟ ซี ตัวไม่ใหญ่นะครับผม โอเคแล้ววันนี้ก็สรุปว่าไม่ได้ปลาเออไม่ครบตัวตัว <laughs> โอเคเรารอครับรอสวัสดีครับ